ภาพของดอยอ่างขางในความทรงจำคือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เต็มไปด้วยพันธุ์พืชไม้ผลและไม้ดอกเมืองหนาวนานาพันธุ์บานสะพรั่งพลิ้วไหวไปตามสายลม สมเป็นมนต์เสน่ห์ที่ทำให้ผู้มาเยือนต่างหลงไหล แต่จะมีใครสักกี่คนที่รู้ว่านี่คือผลจากงานวิจัยทดลองปลูกพืชไม้ผลไม้ดอกเมืองหนาวของสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่จังหวัดเชียงใหม่และได้เสด็จผ่านบริเวณดอยอ่างขางทรงทอดพระเนตรเห็นชาวเขากับไร่ฝิ่นไกลสุดสายตาจึงมีพระราชดำริว่าถ้าจะให้ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่นก็ต้องหาพืชที่ขายได้ราคาดีกว่าและมีความเหมาะสมที่จะปลูกในที่สูงมาให้ปลูกทดแทนเป็นรายได้เสียก่อนถึงจะสามารถเลิกปลูกฝิ่นได้ พระองค์จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ซื้อที่ดินบางส่วนบริเวณดอยอ่างขางเพื่อตั้งโครงการหลวงขึ้นเป็นโครงการส่วนพระองค์โดยมีหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีเป็นผู้สนองพระบรมราชโองการ และต่อมาได้ทรงพระราชทานนามว่าสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง และด้วยพระปรีชาสามารถแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเปลี่ยนพื้นป่าเสื่อมโทรมและไร่ฝิ่นของชาวเขาให้พลิกฟื้นคืนทุกสรรพสิ่งกลับมามีชีวิตอีกครั้ง สถานีเกษตรหลวงอ่างขางตั้งอยู่ที่บ้านคุ้มตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานีวิจัยแห่งแรกของโครงการหลวงตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าให้เขาช่วยตัวเองโดยสร้างอาชีพที่ยั่งยืนแก่ชาวเขาเพื่อที่จะได้ไม่กลับไปปลูกฝิ่นอีกจากพระราชดำริในครั้งนั้นชาวเขาจึงได้รับพระราชทานที่ทำกินครอบครัวละหนึ่งไร่ ตั้งแต่นั้นมาชาวเขากว่า สามพัน คนทั้งปะหล่องไทยใหญ่มูเซอร์ดำและจีนยูนานจึงมีคุณภาพชีวิตที่ดีบนความพออยู่พอกินและยึดอาชีพการทำเกษตรกรรมเป็นหลัก โดยจะปลูกผักหมุนเวียนกันไปเพื่อให้ผลผลิตของแต่ละครอบครัวส่งขายได้ไม่ซ้ำกัน
ปลูกผักนะหลายอย่างจะมีปกเล็บแดง เล็บเขียว และคอรอนคอสลัด เบบี้ฮงเต้
ยอดมันอิงเป็นชาวเขาเผ่าปะหล่อง ทุกวันนี้เขามีรายได้ดีจากการปลูกผัก ส่งขายให้กับสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ยอดได้เล่าให้ทีมงานฟังว่า ก่อนจะปลูกผักต้องมีการวางแผนก่อน
ก่อนที่เขาจะมาปลูกเขาก็จะมีการลงวางแผนกันไว้ก่อนว่าเออใครจะปลูกอะไรบ้างแบบนี้ลงไว้ลงหน้าครับ
เช่นเดียวกับตองลายคำ เธอมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ด้วยรายได้ที่สามารถหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้
ของหนูจะมีพวกสลัดนะคะแล้วถ้าเป็นตระกูลกะหล่ำก็มีกะหล่ำปีแดงกะหล่ำหัวใจ มันก็มีสารชีวพันธุ์ที่เขาให้พ่นนะสารไล่แมลง ทุกวันประหัสจะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนจากสถานีเขามาเก็บตัวอย่างผักจากในแปลงพูดว่าผ่านก็ผ่านขายได้
ผลผลิตที่รับซื้อมาจากชาวเขาเหล่านี้จะถูกนำไปตรวจสอบมาตรฐานก่อนนำออกสู่ท้องตลาด
อันนี้จะเป็นบีบี้ฮ่องเต้นะครับผมก็ทั้งเมืองไทยและเมืองนอกนะครับเราส่งสิงคโปร์สองลักษณะนะครับเล็กกับใหญ่หรือว่ากระหล่ำปีลูกหัวใจเราก็จะแยก จะเป็นหัวเล็กกับหัวใหญ่หรือว่าเปเหลงเราก็จะแยกสั้นกับยาวบีบี้ฮ่องเต้เราจะมีกำหนดมาจากแปลงที่เรา คิว ซี น้ำหนักที่เรารับซื้อของเกษตรกรห้ามเกินหนึ่งขีดสมมติว่าของคุณมีตำหนินะคุณยังไม่ผ่าน เราก็ให้กลับไปแก้ไขใหม่ในการเปลี่ยน
ทุกวันนี้ชาวเขาที่อาศัยอยู่บนดอยอ่างขาง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระเมตตาให้ชาวเขาได้มีที่อยู่อาศัยบนผืนแผ่นดินไทย ซึ่งตองและยอดได้ถ่ายทอดความรู้สึกให้ทีมงานฟังว่า
ภาคภูมิใจที่ ได้มาอยู่ณตรงนี้ถ้ามีในหลวงให้อยู่เพราะผมก็ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนในหลวงท่านก็ให้โอกาสชาวเขาให้ผมมีอาชีพและตอน ทำอาชีพที่มันสุจริตผมก็จะทำความดีตรงนี้คือ จะไม่ไปทำให้ประเทศไทยเนี่ยเดือดร้อน
ประลองทุกคนก็รักในหลวงนะภูมิใจมากนะที่ได้มาอยู่ประเทศไทยแล้วก็อยู่แผ่นดินที่มีพระเจ้าอยู่หัวอย่างเงี้ยหนูก็ทำงานตรงนี้แล้วก็จะเป็นคนดีเงี้ยค่ะช่วยพัฒนาหมู่บ้านเงี้ย
ตลอดระยะเวลา สี่สิบสอง ปีของสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง นอกจากจะเป็นแหล่งสร้างพันธุ์พืช ไม้ผล และไม้ดอก ยังเป็นแหล่งสร้างชีวิตใหม่ สร้างรายได้ และสร้างความสุขให้กับคนไทยตลอดไป